โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมจะเอาชีวิตรอด 100 วันใน Minecraft วันสิ้นโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ซีรีส์นี้นะครับผมเป็นซีรีส์ที่อัดค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับ เป็นการเอาตัวรอดนะครับจากพวกซอมบี้แล้วก็ผู้คนเนี่ยที่เป็นบ้ากันไปหมดนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย
เพื่อนมีเว็บเติม Robux สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บ Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้ว ก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire ROV PUBG หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิริบิไลท์2 King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำ50 บาทเท่านั้น เฮ้ย รับกดเพจ All Star ด้วย โอเคนะครับ เมื่อผมตื่นมาเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ในป่านะครับ โดยที่เมื่อผมมองไปรอบๆเนี่ยก็จะเห็นผู้คนเนี่ยกำลังจ้องมองผมอยู่อย่างน่ากลัวมากเลยนะครับ ทุกคนดูสิดูมันจ้องมองผมสิ ซึ่งถ้าเราโดนแบบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยคนเดียวว่ากูก็วิ่งสิครับรออะไร ใครจะไปอยู่นะ โอเค แล้วผมก็ทำการวิ่งหนีมาสักพักหนึ่ง แล้วผมก็เจอในส่วนของถ้ำแต่ว่าผมไม่สามารถไปได้แน่นอนเพราะตอนโอ้โหคือตอนนี้ทุกคนเหมือนเป็นบ้านไปหมดแล้ว ผมก็เลยจะลองทุบสักนิดนึง แต่พอทุบไปผมก็เห็นว่า damage มันเข้าทีละหนึ่งนี่ผมไม่สามารถฆ่าพวกมันได้แน่นอน ผมก็เลยรีบเพ่นวิ่งหนีออกมาก่อน แล้วเมื่อผมวิ่งหนีออกมาได้สักพักเนี่ย ผมก็เจอผู้คนที่กำลังกรีดร้องอย่างน่ากลัวมากๆเลย ตอนแรกผมคิดว่าเขาให้ผมช่วย แต่พอผมไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็กลับ จะกินผมซะงั้น ผมก็เลยรีบวิ่งหนีออกก่อน แล้วดูเสียงเขากรีดกันสิ มันช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะ และจากที่ผมเนี่ยหนีจากพวกฝูงซอมบี้พวกนั้นได้เนี่ย ผมก็พบว่าข้างหน้าผมเนี่ยมีฝูงวัวเต็มไปหมดเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้ว ผมก็เลยอยากจะลองได้เนื้อวัวมาสักนิดนึง แต่เมื่อผมตีมันไปเนี่ยผมก็ลืมดูว่ามันเนี่ยอยู่บนฝูง แล้วมันก็จะมารุมกินผมซะงั้นน่ะ ซึ่งผมก็รีบวิ่งดิครับรออะไร ใครจะไปอยู่เรา โดนซอมบี้ไล่ไม่พอโดนวัวไล่อีก ชีวิต แล้วผมก็เห็นหมู่บ้านข้างหน้า ซึ่งมันก็เป็นโชคดีของผมอยู่ เลยเมื่อมาที่หมู่บ้านผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเข้าบ้านหลังไหน ผมก็เลยสุ่มๆเข้าไปหลังนึงก่อน หลังนี้แล้วกัน ดูต่ำดีนะ หรือว่าหลังนี้ดี หลังนี้แล้วกัน ก็มีชาวบ้านให้แลกของ แต่ผมก็ไม่มีอะไรที่จะแลก แล้วผมก็รีบไปดูว่าฝูงวัวเนี่ยมันตามผมมาหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับ มันตามเรามาถึงในหมู่บ้านเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงต่อ และผมก็คิดไอเดียได้ ผมเริ่มที่จะตัดไม้ก่อน เพื่อให้เป็นช่องว่างตรงนี้ หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวทำไมเก็บไม้ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรผมก็รีบเอามา craft ในส่วนของ ขวานนะครับนี่เดี๋ยวผมจะ craft ขวานก่อนฟึบแล้วก็ขวานโอเค พอเรา craft ขวานได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาตัดไม้ตรงนี้นะครับ ไปให้เป็นช่องนะครับแล้ววัวมันก็จะมา แล้วผมก็สามารถฆ่าวัวตรงนี้ได้แบบ easy มันไม่สามารถกัดผมได้เลยสักนิดนะครับผม นี่ไงตายไปสิตายไปสิ โอเคหลังจากผมจัดการได้เนี่ยผมก็รีบมาเก็บเนื้อนะครับ ว้าวเนื้อเยอะมากๆเลย หลังจากที่ผมได้เนื้อเสร็จเนี่ยผมก็มาบ้านที่มันมีเตาเผาเนี่ยครับซึ่งผมก็จะเอา ไม้เนี่ยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเนาะแล้วก็ เอาเนื้อแกะใส่ไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีกล่องโอ้โห มีของดีมากๆเลยนะกล่องนี้นะครับโชคดีมากผมโชคดีมากบอกเลย โอเค แล้วก็ ขุดมาอันนึงอันนี้ก็รอทำเนื้อแกะให้เสร็จก่อนเนาะ ซึ่งผมก็เริ่มหิวแล้วผมก็เลยเอาเนื้อแกะเนี่ยมากินก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบเข้ามาในบ้านเพราะว่า มันมืดแล้วซึ่งผมเห็น NPC 2 ตัวนะ ซึ่งมันไร้ประโยชน์เนี่ยผมก็เลย ทำการฆ่าทิ้งเลยเนี่ย พูดง่ายๆก็คือมันยึดบ้านเขานั่นแหละ <laughs> โอเคแล้วหลังจากนั้นผมก็ craft ในส่วนของ crafting table มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวที่ผมมาดูข้างนอกก่อนแล้วก็ craft เป็น crafting table ขึ้นมาโป๊ะ แล้วผมก็จะทำการ สร้างเตียงนั่นเองชึบ สร้างเตียง สร้างเตียงเข้าไปโอเคไว้เบสแล้วผมก็ นอนนะครับผมจบวันที่1โอเคตอนนี้ก็เช้าวันที่2แล้วครับตื่นมาผมก็รีบทำขวานเลยนะเพราะว่าผมได้ยินเนี่ยเสียงซอมบี้เนี่ยมันเกะกะแล้วมันก็รำคาญมากๆเลยนะก็ผมว่าจะไปล่อซอมบี้สักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมาเยอะมากๆเลยผมก็เลยต้อง <laughs> รีบเพ่นวิ่งก่อนนะแต่ว่าผมก็ลองตีมันก่อนโอ้โหแต่มันผมตีเข้ามันแบบนิดเดียวอะแล้วมันก็ตีผมซะแบบยังไงอะคือผมติดพิษหรอผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกอะไรดีอะแต่มันทำให้ผมหิวมาก โอเคซึ่งผมก็ดูแล้วแหละมันเยอะเกินผมไม่สามารถสู้มันได้จริงๆนะซอมบี้พวกนี้นะครับผมก็เลยวิ่งดิครับแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปไหนดีผมก็เลยวิ่งอ้อม <laughs> มากลับมาที่บ้านก่อนนะกลับมาที่หมู่บ้านที่ผมนอนเมื่อกี้ก่อนเนาะ ปึ๊บโอเควิ่งอ้อมมานะครับซอมบี้มันก็อยู่ข้างหลังแล้ว โอเค ซึ่งซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันไม่ตายด้วยนะตอนเช้ามันไม่โดนไฟเผาด้วยนะครับโอเคก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็ รีบเอาเนื้อเนี่ยมาทำอาหารก่อนเลย โอเคแล้วผมก็ขุดตรงนี้ให้เป็นรูไม้เหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็ ทำแบบเดิมเลยนะก็คือใช้ช่องเล็กๆเนี่ยในการตีซอมบี้นะครับ หลังจากผ่านไปไม่นานเนี่ยซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันก็ได้ตายหมดแล้วนะครับผม โป๊ะโอเค ตอนนี้มันก็ตายหมดแล้วเนาะ โอเคก็ได้เลเวลมาพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบวิ่งออกมาจากหมู่บ้านเลยนะเพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆนะถ้าอยู่เราคงไม่รอดแล้วนะครับตรงนั้นนะไม่มีอะไรเลย โอเคมาตรงนี้ผมก็เห็นถ่านนะหลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาวันที่2เนี่ยในการขุดถ่านเลยนะครับ ขุดถ่านนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็มาขุดหิน แล้วอยู่ดีเนี่ยในหัวผมเนี่ยมันก็เกิดประกายความคิดขึ้นมานะครับว่าผมเนี่ยอยากได้บ้านที่มันสวยๆหน่อยซึ่งผมก็เห็นภูเขาลูกนี้ปุ๊บ คุณเรียกภูเขาได้ไหมเนี่ยโอเค <laughs> เมื่อผมเห็นภูเขาลูกนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาเลยนะว่าผมเนี่ยอยากไปทำเป็นแบบบ้านข้างบนนะแต่ว่าด้วยความที่ผมไม่มีทรัพยากรพอเนี่ยผมก็เลยมาตัดไม้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะอุ๊ย ไม้นี่เกือบทับผมไอ้บ้าแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็น คล้ายๆของผมไม่รู้ว่ามันเป็นหลุมลงไปนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีเป็นรอยแตกลงไปนะ ซึ่งข้างล่างนั้นก็มีซอมบี้ที่กำลังโดนลาวาเผาอยู่แล้วก็มีแร่จำนวนมากเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นผมก็ ต่อบล็อกนะครับแล้วก็พยายามขึ้นมาให้ถึงจุดที่สูงที่สุดของ หน้าผาตรงนี้เหรอกูจะเรียกว่าอะไรดีนี่โอเคก็นั่นแหละนี่แหละผมก็ขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าวิวตรงนี้สวยมากเลยนะครับนี่ผมให้ดูวิวเนาะ สวยมากเลยนะ ว้าวสวยสุดๆเลย ซึ่งที่ตรงนี้แหละครับที่ผมจะทำการ พักผ่อนนะครับผมก็เลยเอาเตียงเนี่ยมาวางเลยนะ โอเค แล้วก็จบวันที่2ครับผม โอเคก็ในเมื่อผมตื่นมาวันที่3เนี่ยผมก็รีบตัดไม้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเกะกะลูกกระทำมากเลยนะครับไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลย แล้วก็ต้นไม้มันก็เกิดจะทับกูตายอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ my god โอเคแล้วผมก็อยากกระโดดน้ำเล่นสักหน่อยแล้วก็กระโดดไปเลยอึฟ โคตรเย็นเลยจังหวะนี้ ทึบโอเคหลังจากผมกระโดดน้ำเสร็จเนี่ยผมก็ มาทำการขุดถ่านแล้วก็หาแร่ต่อนั่นเองนะครับผม เราจะมาขุดถ่านกันแบบยาวๆขุดถ่าน ขุดถ่าน อีกแล้วเหรอ โอเคซึ่งพอขุดถ่านเสร็จเนี่ยผมก็ได้มาทำการตีไอ้พวกฝูงวัวนะแต่ว่าตอนนี้ผมได้ทำการพัฒนาทักษะของตัวเองมาแล้วนะซึ่งบอกเลยว่ามันทำอะไรผมไม่ได้แหละถึงแม้มันจะกัดผมได้ทีละนิดทีละหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าทำไม่ได้แล้วกัน เพราะผมสามารถชนะมันทั้งฝูงได้เลย มันเริ่มตีกูรัวโอเค โอเคแล้วผมก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการที่จะจัดการฝูงวัวฝูงนี้นั่นเองนะครับ โอเคซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่ามันจะมีเป็นคล้ายๆแบบผาใหญ่ๆอยู่นะตรงนี้นะซึ่งเป็น แบบใหญ่มากเลยนะมันยาวมากเลยนะครับตรงนี้ผมก็เลยจะลองกระโดดโดนลงไปสักหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อผมโดดเสร็จเนี่ยนั่นแหละครับคนดู มันมีเสียงซอมบี้มาอีกแล้วครับซึ่งผมคิดผิดมากเลยนะมันเป็นการคิดที่แบบผิดมากๆเลยนะที่ผมลงมาตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่า ผมคิดผิดมากๆนะในช็อตนี้นะครับ นี่ไงคนดูพอผมเนี่ยคือผมจะขึ้นไปมันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกมันมืดแล้วนะครับผมก็เลยต้อง ทำการขุดถ้ำอยู่ตรงนี้ก่อนนะทำเป็นถ้ำไว้แล้วผมก็จะตั้งเตียงนอนตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวขุดก่อน ว่ามันน่าจะใกล้ monster เกินไปเนาะอาจจะนอนไม่ได้นะครับ ก็จะนอนเนาะแต่ว่าก่อนที่จะนอนเนี่ยผมก็จะ ตั้งในส่วนของเตาไฟไว้ก่อนนะครับผมเพื่อทำเหล็กเนาะแล้วก็ทำอาหารนะครับ โอเคแล้วจากนั้นผมก็จะนอนนะ แต่ผมนอนเนี่ยมันบอกว่านอนไม่ได้เพราะว่ามี พวก monster เนี่ยมาอยู่ใกล้เรานะครับผมก็เลยต้องขุดมาแล้วก็ ขุดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะมานอนเนาะ ซึ่งเลยว่าวันที่3ที่ผมคิดผิดมากๆเลยนะที่ผมลงมาตรงนี้นะครับแล้วผมขึ้นไปไม่ทันเนาะ มัวแต่ขุดแร่อยู่นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้นอนได้แล้วนะครับ แล้วก็จบวันที่3ครับผม โอเคในวันที่4เดี๋ยวผมตื่นมาเนี่ยซอมบี้มันก็ยังไม่ เลิกลาจากผมนะครับซึ่งก็ เหล็กผมก็เพิ่งเผาแต่ว่ามันยังเผาไม่เสร็จอะเนาะ ซอมบี้เยอะมากๆเลยนะซึ่งคือถ้าผมลงไปตอนนี้คือผมตายแน่นอนนะครับ ผมก็เลยสร้างในส่วนของโล่ป้องกันมาก่อนเนาะแล้วก็จะมาใช้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกจริงๆแล้วผมมองไปข้างบนก็เห็นกับ ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า มันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะครับผมเพราะว่าเขี้ยวมันเนี่ยแหลมแบบแหลมชูมาเลยนะดูดิแล้วแบบเมื่อผมต่อบล็อกมาเนี่ยมันก็ตามผมมานะซึ่งผมก็รู้แล้วแหละว่าโอเค ไอตัวนี้เนี่ยมัน จะล่อกูแน่นอนนะครับ ซึ่งที่ผมคาดไว้เนี่ยมันก็ นะผมก็เลยไม่อยากเห็นหน้ามันก็เลยเอาบล็อกมาปิดไว้นะครับแค่นี้เอง แต่ก็พยายามจะขึ้นไปเนาะแต่ก่อนที่จะขึ้นไปนี้ผมก็ต่อไว้อีกฝั่งนะครับเพื่อจะได้ง่ายๆเนาะแล้วก็อาจจะหลบจากไอตัวนั้นได้ แต่เมื่อผมกระโดดไปอีกฝั่งเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันก็กระโดดลงมาตะครับผม แล้วผมก็ตกมา มันก็ยังจะมางับผมอีกรอบนึง ซึ่งผมก็ รีบต่อบล็อกขึ้นมาเลยครับซึ่งผมเกือบตายนะช็อตนี้นะครับบอกเลย โอ้โห คือรอดมาได้ไงก็ไม่รู้นะ Oh my god โอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็รีบมาในส่วนของตักลาวาเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็คือผู้คนเนี่ยคือเขาบีบบังคับให้ผมเนี่ยทำการสร้างต่อบล็อกขึ้นมานะคือผมไม่สามารถไปไหนได้เลยเพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับผมไม่สามารถจัดการอะไรกับพวกเขาได้เนาะผมก็เลยต้องใช้ลาวาเนาะ ตักไว้บุ๊ฟโอเคมันไม่ใช่ผู้คนนี่มันเป็นซอมบี้ไปแล้วนะตอนเนี้ย แต่เหมือนลาวาจะทำอะไรพวกมันไม่ได้เลยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงวันที่5แล้วนะผมได้ทำการตื่นมาแล้วก็พบว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆนะครับเพราะพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว โอเคก็ด้วยความเครียดที่ผมสะสมมาเนี่ยจริงๆเนี่ยผมอยากจะ ฆ่าตัวตายไปเลยนะครับซึ่งมันเป็นความคิดที่แย่มากนะ อึบ คือจริงๆกูไม่อยากจะฆ่าตัวตายนะกูขอบนหน่อยเถอะคือกูเนี่ยจะกระโดดลงน้ำแต่ว่า กูเล็งไม่โดนกูเล็งผิดนึกว่ามันจะถึงไงแค่นั้นแหละ part นี้ก็เลยจบนะแต่ถ้าใครอยากให้ผมทำจริงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าคลิปนี้ยอดไลค์เยอะก็อาจจะมี100วันจริงๆก็ได้นะเว้ย